ผมเชื่อว่าจะมีปฏิปักษ์พระคริสต์อย่างแน่นอนเพราะมีพระคริสต์ก็ต้องมีปฏิปักษ์พระคริสต์คนคนนั้นจะพยายามนำระบบมาใช้คนถามผมว่าหกหกหกอยู่ในไมโครชิปไหมความรับผิดชอบหนึ่งของผมคือการออกแบบไมโครชิปนี้ผมได้ทำงานนี้บนคอมพิวเตอร์แบบสิบแปดบิตคือมีคำคือคำมีความยาวเท่ากับสิบแปดบิตเมื่อผมออกแบบสิ่งนี้ ผมได้ใช้สมการพีชคณิตแบบบูลีนที่เหมือนเหมือนกันดังนั้นไมโครชิปนี้เลยออกมาแบบสิบแปดบิตคือมันจะมีหกบิตสามชุดไมโครชิปทั้งหมดนี้คือหกหกหกอย่างที่ผมเคยบอกคุณว่าผมไม่ใช่คริสเตียนในตอนนั้นผมจึงไม่สนใจอะไร สิ่งนี้มันเกิดขึ้นแบบเรียบง่าย เพราะเราก็แค่ออกแบบมันขึ้นมาผมเชื่อว่าพระเจ้าทรงทราบดีเมื่อท่านยอห์นอยู่ที่เกาะปัทมอสพระเจ้าทรงทราบแล้วว่า มันจะออกมาแบบสิบแปดบิต มีหลายคนสงสัยว่ามันจะถูกใช้งานยังไงมันได้ถูกใช้งานในการโอนย้ายสัญชาติแล้ว โดยได้มอบพาสปอร์ตที่ดีกว่าให้กับมือของมนุษย์ ถ้าคุณมีไมโครชิปกับบัตรใบหนึ่ง และคุณก็ใส่มือเข้าไปและใส่บัตรเข้าไป แล้วมันก็อ่านมือคุณและมันก็รู้ว่าคุณนั้นคือใครอย่างไรก็ตามถ้าคุณไม่ต้องการใช้บัตร คุณก็ยังสามารถมีทางเลือก ของการมีไมโครชิปไว้ที่มือเราเห็นคน สองหมื่น คนเลือกไมโครชิปและมันก็ไม่ยากเลยที่จะรับมัน พวกเขาก็คงคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดี พระวจนะของพระเจ้าบอกว่าอย่ารับผมอยากให้คุณเปิดพระคัมภีร์ไปที่ วิวรณ์ด้วยกันสักครู่ผมพยายามที่จะหยุดยั้งไมโครชิปนี้จากอุตสาหกรรมการผลิต ผมรู้ว่างานวิจัยนั้นยังไม่สำเร็จ ในเรื่องผลข้างเคียงที่เกิดจากการมีลิเธียมในร่างกายผมได้โทรหาคุณหมอที่ศูนย์การแพทย์บอสตันผู้ที่อยู่ในโครงการผมพูดกับเขาว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าไมโครชิปนี้ เกิดสลายตัวหรือแตกหัก แล้วลิเธียมเข้าไปอยู่ในร่างกายเขาตอบว่ามันก็จะเหมือนกับดาบที่ทิ่มเข้าไปจนทำให้แสบร้อน ผมถามว่าหมายความว่าอย่างไรที่ว่าแสบร้อนและผมกำลังจดสิ่งเหล่านั้นลงไปเขาบอกว่ามันจะปวดร้อนอย่างหนัก และจะรักษาไม่หายสิ่งที่ผมเห็นในพระคัมภีร์ในวิวรณ์บทที่สิบหกข้อสองทูตสวรรค์ในเทขันของตนลงบนแผ่นดินโลก ทำให้คนที่มีเครื่องหมายของสัตว์ร้ายและกราบไหว้รูปปั้นของมันเป็นแผลผุพองปวดแสบปวดร้อนไปทั้งตัวนี่เป็นการลงดาบครั้งแรกของพระเจ้าที่ทำให้ไมโครชิปแตกสลายตัวและคนเหล่านั้นที่รับมันไว้จะเป็นอย่างไรผมแค่คิดว่านี่มันแปลกมากๆที่จะมีการลงดาบที่อาจเป็นแค่ครั้งเดียวหรือหลายครั้งพระเจ้าทรงห่วงใยจึงทรงบอกเราในพระวจนะของพระองค์ว่าอย่ารับเครื่องหมายนี้บนหน้าผากหรือบนมือ มันง่ายแค่ไหนที่จะให้เด็กทารกรับสิ่งนี้ไว้ เพราะสิ่งที่พวกเขาทำก็แค่ขึ้นโฆษณาบนหนังสือพิมพ์และบอกว่าพวกเขาจะให้แปดร้อยบาทกับเด็กแรกเกิดจนถึงหนึ่งขวบถ้าคุณยอมนำเด็กๆมาให้รัฐบาลทดลอง สภาพสตรีคงมาต่อคิวกันแน่นขนาดพร้อมกับลูกๆของเธอเพื่อรับไมโครชิปแน่นอนดังนั้นข้อความที่ผมให้แก่คุณคืนนี้ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องจริงดังนั้นจงยืนหยัดบนพระวจนะและอย่าไปรับมันไว้ผมได้พบผู้ชายคนหนึ่งจาก ซี ไอ เอ ในแมนเนสเซสรัฐเวอร์จิเนียเขาเตือนผมให้ระวังสิ่งที่ผมกำลังพูด และเขายังบอกผมว่าผมไม่มีทางหยุดสิ่งเหล่านี้ได้และผมก็บอกเขาว่าผมไม่ได้กำลังพยายามหยุดมันผมแค่พยายามที่จะเตือนคนของพระเจ้า และนี่คือสาเหตุที่ผมยืนอยู่ที่นี่ไม่ใช่มาเพื่อให้คุณจัดตั้งกลุ่มต่อต้านรัฐบาลสาเหตุที่พวกเรามาที่นี่ เพื่อบอกพวกคุณให้รู้ว่าให้เรานั้นเข้มแข็งขึ้นในพระเยซูคริสต์ผมเชื่อว่าถ้าคนของพระเจ้า จะอธิษฐานให้การออกแบบที่ดีที่สุดนี้ที่เราเคยทำไปนั้นล่มลง เราก็คงจะได้มีเวลาอีกสักวันอีกสักเดือนที่จะบอกผู้คนเรื่องพระเยซูคริสต์นี่เป็นผังของไมโครชิป บี ที เก้าห้าสองพัน ขนาดเท่าหนึ่งในสี่ของเมล็ดข้าวดังนั้นทุกคนครับไมโครชิปที่อยู่ในบัตรเครดิตจะถูกฝังไว้ในคนมันจะเกิดขึ้นทุกหนแห่งมันจะทำให้พวกเรากลายเป็นสังคมที่ไร้เงินสดวิวรณ์บทที่สิบสามข้อเจ็ดและดาเนียลบทที่เจ็ดข้อยี่สิบสามได้พูดว่าโลกที่มีรัฐบาลเดียวประธานาธิบดีบุชกล่าวว่าประเทศอิรักเป็นการทดสอบแรกแห่งระบบปกครองโลกด้วยรัฐบาลเดียวประธานาธิบดีคลินตันกับกอ เคยกล่าวว่าวิธีการแก้ปัญหาของโลกก็คือการมีรัฐบาลเดียวคือโลกที่มีรัฐบาลเดียวเท่านั้นและดังนั้นเราจึงได้มาไกลพร้อมๆกับผู้พยากรณ์มากมายวิวรณ์บทที่สิบสามข้อสิบหกกล่าวว่าจะมีการทำเครื่องหมายเกิดขึ้นที่มือขวาหรือหน้าผากเพื่อไม่ให้ใครสามารถซื้อขายอะไรได้นอกจากผู้ที่มีเครื่องหมายนั้นดังนั้นเราจึงเห็นการเคลื่อนไหวของสิ่งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องการมีการสั่งโดยรัฐบาลเดียวเท่านั้นแต่เพื่อเห็นคำพยากรณ์สำเร็จว่าทำไมพวกเขาจึงอยากให้มีการรับไมโครชิป ก็เพราะพระคัมภีร์กล่าวว่าเพื่อไม่ให้ใครซื้อหรือขายนอกจากคนที่มีเครื่องหมายเท่านั้นนี่คือหนังสือชื่อให้ประชาชนมาก่อน ในหนังสือเล่มนี้คลินตันได้กล่าวว่าเขาต้องการกำลังตำรวจที่แยกตัวออกจาก เอฟ บี ไอ ซึ่งมีนายตำรวจอยู่ หนึ่งแสน นายตอนนี้มีอยู่ประมาณ สองแสน นายแล้วภายใต้เขา และภายใต้ค่ายเจเน็ตเลนโนสำหรับจัดการกับผู้กระทำผิดครั้งแรกที่ไม่รุนแรง เรามีแบบนี้ทั่วประเทศซึ่งเรียกร้องให้คนอเมริกันทุกคนที่จะมีบัตรสมาร์ทการ์ดระบุตัวตนและเราก็รู้ถึงการมีไมโครชิป สำหรับข้อมูลโครงข่ายแห่งชาติและเพราะสิ่งนี้ตอนนี้อินเทอร์เน็ตเลยมีปัญหา และรัฐบาลได้เข้ายึดอินเทอร์เน็ต มันเป็นเรื่องน่าสนใจที่เราได้เห็นว่า คนถามกันว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเริ่มต้นขึ้นมาได้อย่างไร เรามีศาสนาลึกลับโบราณโคโบริซึม พวกนอสติก อัศวินแห่งเทมพลา พวกโลซิคูชัน พวกฟรีเมซัน และอิลูมินาติ เราได้เห็นการก่อตัวของการปกครองแบบรัฐบาลเดียว และเราบอกว่าสิ่งนี้เกิดขึ้น แบบนี้ถ้าคุณมีธนบัตรหนึ่งดอลลาร์ คุณก็ลองเอาออกมาดูได้ ที่ธนบัตรหนึ่งดอลลาร์นี้มีสิ่งนี้อยู่บนมัน ในปี หนึ่งเก้าสามสาม มีพีระมิดที่สามารถมองเห็นทุกสิ่งด้วยตาโอลิลิส มันเป็นดวงตาของลัทธิซาตาน เราเห็นคำว่าการปกครองเป็นเอกเทศ โลกที่ปราศจากพระเจ้าหรือการสั่งการ สิ่งนี้ได้ประกาศการกำเนิดแห่งโลกใหม่ ไม่เพียงเมซันเท่านั้น แต่ยังมีองค์กรสมาคมลับอื่นๆ และคริสเตียนไม่สามารถเข้าไปเป็นของสมาคมลับเหล่านี้ เพราะความต้องการของสมาคมลับเหล่านี้ ต่อต้านพระเจ้ามีอยู่องค์กรหนึ่ง ที่เรียกว่าสภาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ให้เรามาดูแผนผังองค์กรนี้กัน เราได้เห็นคนอย่างชิปโพเบิร์ก แวนเดอร์ลูป ล็อกกี้เฟลเลอร์ บรุกและมอร์แกน ซึ่งมีประธานคือ รอชาร์ดจากเยอรมัน พวกเขาคุมสภาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แม้แต่ฝ่ายบริหารของรัฐบาลสหรัฐอเมริกา เราได้เห็นสื่อข่าวสารเป็นส่วนหนึ่ง ก็เป็นของสภาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ นี่คือคำแถลงที่น่าสนใจ ผมอยากแสดงให้คุณดู ผมได้เคยอยู่ในการประชุมหลายแห่งกับเฮนรี่ คริสซิงเกอร์ ผมมีความเข้าใจน้อยมาก เกี่ยวกับเขา ถ้าผมไม่ได้เข้าร่วมในการประชุม เขาเป็นคนที่ดูลึกลับออกมากๆ เขาเป็นนักเคลื่อนไหวในฉากของโลก เขารายงานตรงต่อองค์กรของรอชาร์ด เขาได้นั่งเก้าอี้ตัวที่สองในการประชุม โต๊ะกลมเขาเป็นที่รู้จักอย่างมาก เรื่องการปกครองแบบรัฐบาลเดียว เขาคือ บิลเดอร์เบอร์เกอร์ จากองค์กร บิลเดอร์เบอร์เกอร์ ประธานาธิบดีของเราก็มาจากองค์กรเดียวกันนี้ เรื่องมันยาว แต่ผมอยากให้คุณเข้าใจ ถึงแผนการจัดตั้งการปกครองแบบ รัฐบาลเดียวนั้นมีอยู่มานานแล้ว มีอยู่สองสิ่งที่ผมคิดว่าในอนาคตผมสามารถจะตอบได้ มีคนถามผมว่ามีเด็กทารกที่รับการฝัง ไมโครชิปมาจะถือว่าพวกเขา ยอมรับเครื่องหมายด้วยเหรือ ผมเชื่อว่าคุณรู้ว่าคุณเองต้องเป็นคนพูดว่าฉันจะรับมันไว้ เพราะเด็กทารกคงพูดแบบนั้นไม่ได้เอง คนแก่หรือคนไข้อัลไซเมอร์ บางคนที่อยู่เนอร์เซอรี่คงจะไม่ถูกควบคุมอะไร พวกเขาคงยังไม่ได้รับชิป มีคนบอกผมว่าเมื่อคืนนี้ มีบางคนซึ่งบางทีอาจจะอยู่ที่นี่ในคืนนี้ด้วย ได้รับไมโครชิปที่มือของเขา ผมไม่สามารถ บอกหรือยืนยันอะไรได้ คนนี้ได้รับมันเมื่อผ่านเข้ามาทางประเทศเม็กซิโกและอีกครั้งหนึ่ง ให้ไปยังพระวจนะของพระเจ้า ให้พระวจนะของพระเจ้าสำแดงว่าเราควรทำอะไร ผมสรรเสริญพระเจ้าสำหรับพวกคุณทุกคน ขอบคุณมากที่ให้ผมได้มาอยู่ที่นี่